แปดสิบ จงหาค่าของ cos กำลังสองสิบสามบวก cos กำลังสองสิบห้าบวก cos กำลังสองเจ็ดเจ็ดบวก cos กำลังสองเจ็ดห้าเท่ากับเท่าใดเท่ากับข้อใด อันนี้มันก็จะได้ว่าถ้ามุมบวกกันได้เก้าสิบไซน์กับ cos ถ้ามันบวกกันได้เก้าสิบค่ามันจะเท่ากัน เช่นอย่างเงี้ย เช่นไซน์สามสิบก็เท่ากับหนึ่งส่วนสอง ถ้าเป็น cos ก็คือ cos หกสิบก็เท่ากับหนึ่งส่วนสองเหมือนกันนะ ถ้ามุมตรงเนี้ยสองตัวเนี้ยรวมกันได้เก้าสิบองศา ค่าของไซน์กับ cos มันจะเท่ากัน อันนี้ก็แบบเดียวกัน เพราะนั้นก็เป็น cos กำลังสองสิบสามก็บวกกับ cos กำลังสองสิบห้าก็บวกกับ cos กำลังสองเจ็ดเจ็ดก็บวกกับ cos กำลังสองเจ็ดสิบห้าอย่างนี้นะอันนี้ cos cos กำลังสองสิบสามไอตัวนี้มันจะเท่ากับอะไรล่ะ cos กำลังสองเจ็ดสิบเจ็ดนะ cos กำลังสองเจ็ดสิบเจ็ดมันก็จะเท่าเป็นอะไร มันก็ต้องเท่ากับไซน์ไซน์กำลังสองอะไรไซน์กำลังสองสิบสามเพราะว่าสิบสามกับเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยรวมมาได้เก้าสิบเพราะนั้นก็เป็น cos กำลังสองกับไซน์กำลังสองส่วนอันนี้ก็จะเท่ากับไซน์กำลังสองไซน์กำลังสองก็สิบห้านะไซน์กำลังสองสิบห้าเพราะว่ารวมมาได้เก้าสิบอย่างนี้ เพราะฉะนั้น cos กำลังสองสิบสามก็บวกกับไซน์กำลังสองสิบสามก็ได้เป็นหนึ่งแล้วก็ cos กำลังสองสิบห้าบวกไซน์กำลังสองสิบห้าก็ได้เป็นหนึ่งอีก ก็หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้เท่ากับสองอย่างนี้ แล้วก็ตอบสอง